ในบ้านผมมียาตัวเดียวกันกับที่มันกินอยู่
อ๋อ
ชื่ออะไรวะเก่งพรพิรมเฮ้ยใครชื่อเก่งพรพิรมวะได้ครับ มึงเอายาโรคจิตมาให้มันได้ไหมนายก็ไม่รู้เรื่องยาหรอก
อืม
บอกได้ครับพี่อยู่ตู้ล็อกเกอร์เลยชื่อเก่งพรพิรมมีถุงอยู่อ่ะมียาอยู่ถุงนึงอ่ะพี่เอาให้เขาไปเลยครับเอามึงโอเคนะมึงยินยอมนะโอเคครับเอาไปเลยพี่พี่รีบหน่อยเอ้ยตายมงเยอะมงพอนายกลับมามงเยอะตึ้ง
อ่าฮะ ครับ
ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งตึ้งพอแป๊บหนึ่งอ่ะตึ้งนายลงไปแล้วนายไปแล้วตายนายลงไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งฉันเจ็บชิบหายแล้วแม่งจะได้ยาแดกบน
อืม อืม
และนายเจ้าที่เนี่ยก็โง่โง่นะเอาจริงเลยโง่ใช้คำว่าโง่เลย
เออ เออเออ
คือว่าเขาไปหยิบยามาเขาไปหยิบมาทั้งถุงเลย
อืม โอ้โหแล้วถุงหนึ่งนี่มีปริมาณ
โอ้มีเกือบ30 เม็ดวันนั้น
โอ้โห
เยอะมีแบบเยอะไดอะซิแพม10 มิลลิกรัมเนี่ย
อืมอืม
ถ้าแบบว่าที่โกทำอะไรเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยต้องรู้จัก
คือว่าเอาง่ายๆนะครึ่งเม็ดนี่ก็อาการออกนะถ้าสมมติใครไม่เคยกิน